ดูซาร่าแล้วกัน ลองเท้าเดิมเห็นปะโกออกมาชกบอล ต้องอย่างนี้ส่งแรงแค่ไหนก็ไม่กระชอดเท้าอ่ะ ดูครับ เห็นปะ สำหรับใครที่เล่นสายทิมทะลุอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าใช้ได้เลยนะดูดิบอลติดเท้าดีมาก กราบสวัสดีเพื่อนนะครับชาวแฟน YouTube แล้วก็ชาวแฟน FC Mobile ทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็กลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการปรับสมดุลนะครับว่าในวันนี้นะครับทางเกมเนี่ยเขาได้อัปเดต patch ใหญ่เข้ามาเลยนะครับปิดเซิร์ฟไปตั้งหลายชั่วโมงเพื่อปรับสมดุลนะครับในโหมด Head to Head และก็ปรับอะไรต่างๆมากมายนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าทางเกมได้ปรับอะไรไปบ้างนะครับมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับก็ก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับอย่างแรกเลยนะที่เกมได้ปรับเข้ามาเนี่ยก็คือภาพเนี่ยรายละเอียดชัดขึ้นมากไม่ว่าจะในโหมด gameplay หรือโหมดอะไรต่างๆเนี่ยหรือหน้าจอไหนเนี่ยความคมของภาพเนี่ยจะคมมากขึ้นเพื่อนๆเล่นกันเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าภาพ smooth แล้วก็คมมากขึ้นนะครับถือว่าดีมากนะภาพแจ๋วเลยตอนเนี้ยนะครับนี่คือเรื่องแรกเลยนะที่เกมได้ปรับเข้ามาแล้วก็เรื่องที่2นะครับนั่นก็คือตลาดนั่นเองนะครับเวลาเราจะขายนักเตะเนี่ยนะครับทุกที่เนี่ยมันต้องมีคำว่าขายด่วนถูกป่ะนะครับทางเกมก็แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยนะขายด่วนคนเพื่อนๆเนี่ยโดนกันเยอะนะครับไปเผลอกดนะก็เอาตัดปัญหาออกแม่งเลยก็ถือว่าใช้ได้นะครับที่แก้ในจุดนี้ นะครับแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือการแลกเปลี่ยนนักเตะมาดูกันหน่อยว่าการแลกเปลี่ยนนักเตะเนี่ยปรับอะไรไปนะครับให้ดูนะนี่ครับปรับช่องทุกที่มันจะซ้ายไปขวานี้บนลงล่างแล้วก็ช่องเนี่ยเล็กลงเยอะเลยนะครับเพื่อแบบให้เลือกง่ายขึ้นนะแล้วก็มาดูกันนี่นะครับจะมีบอกเลยตัวล็อกไม่ล็อกตัวขายได้ไม่ขายได้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะผมมองว่าโอเคเลยนะครับอันนี้ตัวนี้ขายได้ถ้าเป็นขึ้นรูปขาวๆเนี่ยขายได้ตัวนี้ตัวล็อกซึ่งดีนะจะได้แบบไม่แลกมั่วไงนะครับบางทีเราอยากตัวล็อกไปแลกไงไม่เอาตัวขายได้ไปขายนะครับซึ่งผมมองว่าโอเคเลยนะครับต่อไปเลยมันก็จะเป็นไอ้นี่นะครับสามารถดูเพื่อนๆในลีกเนี่ยเตะกันได้นะครับเข้าไปดูถ่ายทอดสดก็กดเล่นแมตช์ผมก็ยังไม่เคยลองนะแต่ผมคิดว่าพอกดเล่นแมตช์เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกนะครับคนที่กดเข้ามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะเข้าไปพากได้อันนี้ผมยังไม่ลองเดี๋ยวว่าจะลองอยู่นะครับอันนี้ก็เพิ่มเข้ามาแล้วน่าสนใจมากในอนาคตเนี่ยถ้าสามารถไม่ได้ดูแค่คนในลีกได้เนี่ยนะครับสามารถดูเพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมได้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับดูแมตช์ของเพื่อนๆเนี่ยนะครับเหมือนเกมพวก RoV PUBG เนี่ยผมว่า work เลยนะแต่ผมว่ามันน่าจะเอาเข้ามาแน่นอนนะครับเรื่องนี้ก็ดีเช่นกันนะครับผมบอกเลย ใช้ได้นะผมบอกเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ผมจะเอารูปขึ้นให้ดูเลยนั่นก็คือการแจ้งนะครับไปทางทีมงาน นะครับหลังจบเกมว่าไอ้พวกคนเหล่านี้แม่งโกงไหมเนี่ยนะตามหัวข้อเลยโกงเกมไหมเล่นถ่วงเวลาก็โดนนะบอกเลยใครที่แบบยิง 1-0 นำแล้วแบบชอบถ่วงส่งไปส่งกลับอ่ะสามารถแจ้งได้แล้วแล้วก็คนที่แบบพฤติกรรมไม่มีน้ำใจนักกีฬาเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะครับแต่ก็แจ้งได้เช่นกันนะครับแล้วก็สามารถระบุได้แล้วนะครับหลังจบเกมนั้นๆแจ่มปะนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะส่วนพวก gameplay เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะลึกกันหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างมันก็จะแก้เรื่องเปิดโหม่งข้ามเวลายิงเข้ามุมมองในการเตะมุมอะไรต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมว่าสไตล์การเล่นจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนไปดูกันครับเรามาดูจังหวะเปิดโหม่งของอองลีกันนะว่าจะเปิดได้เปล่านี่ลงโอ้โหย้อยจัดเลย เห็นปะนะเกมมันปรับให้เหมือนเปิดยากขึ้นเดี๋ยวดูลูกนี้นะครับ ลูกนี้จะเปิดไปเสาสอง โอ้ยเห็นปะนะพออองลีเนี่ยเท้าซ้ายไม่ถนัดเนี่ยก็เปิดไม่ขึ้นเลยเปิดขึ้นแต่มันย้อยมากดูลูกนี้นะเห็นปะมันไม่ค่อยได้เลยอะ ยากขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวลองซาร่าบ้างซาร่า เนี่ยเห็นปะเท้าไม่ถนัดกองหลังก็จะออกมาตัดบอลนะ ถือว่าปรับมาดีนะรอบนี้ลองพลิกแล้วเปิดบ้างอ่ะลูกนี้เข้าเพราะว่าไม่มีตัวประกบ นะครับเอาเท้าซ้ายเปิดเท้าที่ถนัดก็สรุปแล้วก็น่าจะต้องเท้าที่ถนัดมันก็มีโอกาสเปิดเข้าแต่ก็น้อยมากอ่ะ เดี๋ยวดูอองลีอีกสักลูกหนึ่ง โหย้อยเข้ามือโกเห็นปะโกออกมาตัดบอลดีมากเลย โกตอนแรกโกไม่ออกมาเลยนะ เดี๋ยวดูซาร่าแล้วกัน ลองเท้าเดิมเห็นปะโกออกมาชกบอล ต้องอย่างนี้นะผมว่าเกมดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะอาจจะไม่ถูกใจสายเปิดโหม่งนะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับสรุปแล้วก็เปิดยากขึ้นเยอะเลย AI Go ก็ออกมาตัดบอลด้วยนะครับแต่ก็ถ้าเท้าถนัดก็ได้อยู่อ่ะมาลองดูไอ้นี่กันหน่อยนะ speed ที่ทางเกมปรับมากขึ้นให้ดีขึ้นนะครับถ้าเราไม่กดเร่งเนี่ยหรือกดเร่งเนี่ยมันก็จะเร็วนะครับคือเรียกง่ายๆว่า บอลไปกับเท้าได้ดีแล้วก็ไม่อืดเกินนะครับเวลาเลี้ยงบอลนะครับทำให้ดู smooth ขึ้นนะ แล้วมาดูเวลาใช้ skill กันหน่อย ดูครับ skill นะจะติดตรงที่ว่าผมมองว่าใช้ skill อืดขึ้นนะ ทุกทีมดูดิใช้ skill ช้ามาก ซาร่ากู ช้าช้าจริงช้าจริงนะครับบอกเลยแล้วแต่การส่งบอลนี่ปรับได้เยี่ยมมากนะคือส่งแรงแค่ไหนก็ไม่กระชอดเท้าอ่ะ ดูครับ เห็นปะ สำหรับใครที่เล่นสายทิมทะลุอะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าใช้ได้เลยนะดูดิบอลติดเท้าดีมากส่งดิติดตีนเลย ไม่ค่อยนี่อ่ะเนี่ยแล้วก็มุมเปิดมุมก็จะเปลี่ยนใหม่เหมือนสมจริงมากขึ้นนะครับดูนะเปิดยากขึ้นนะผมมองว่าแบบนี้เปิดยากขึ้นเดี๋ยวเราลองมาดูอีกมุมนึงเมื่อกี้มุมขวานะเดี๋ยวมาดูมุมซ้ายกันหน่อย นะครับ เนี่ยเห็นปะก็จะยากขึ้นเยอะเลยนะครับนะมันอาจจะคนบางคนก็อาจจะชอบก็ได้นะครับใครที่ชื่นชอบอะไร มุมเปิดมุมแบบนี้ก็ลองดูนะครับถือว่าเกมทำดีขึ้นนะผมมองว่าแพทใหญ่รอบนี้โอเคแล้วก็ตอนเนี้ยนะครับปรับให้ไม่ดื้อมือแล้วเวลาตั้งรับนะครับผมดูครับผมไล่2คนนะอีกตัวหนึ่งไม่ดื้อมือนี่คือผมเปิด AI ของบอทไว้ด้วยนะ AI นักเตะไว้ด้วยจริงๆเปิด AI นักเตะมันจะดื้อมือมากนะครับบอกเลยแต่รอบนี้เนี่ยเหมือนปรับมาแล้วไม่ดื้อเลยครับถอยคือถอยเลยดูดินะครับถอยคือถอยเลยไม่ดื้อเลยถ้าจะให้ไม่ดื้ออย่างนี้ต้องปิด AI ทั้งหมดนะแพทก่อนหน้าเนี่ย นะครับแต่ตอนเนี้ยผมเปิด AI มันไม่ดื้อแล้วนะครับถือว่าดีมากๆเยี่ยมมากเลยจะเข้าไม่เอ๋อเลยนะครับ บอกเลยใช้ได้ดูดินะครับเนี่ยชิโนล่าถอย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 ไม่ดื้อเลยครับทุกที่มันจะดื้อมือมันจะวิ่งเข้าหาอย่างเดียวเลยนะครับเพื่อนๆเคยเป็นอยู่แล้วผมก็เป็นนะเนี่ยอาจจะดูของ2ตัว เห็นปะเห็นปะไม่ดื้อมือเลยนะครับเข้าดีด้วยนะครับถือว่าดีเลยอ่ะผมว่าแก้มารอบนี้ใช้ได้เลยนะ บอกเลยแล้วมาดูวิธีการส่งหน่อยว่าส่งดีขึ้นแค่ไหนนะครับเต็มเดี๋ยวผมจะกดแบบหมดเกือบหมดแม็กเลยนะครับบอลไม่กระชอดเท้าเลยนะทุกที่เนี่ยนะเราส่งแบบเลียดพื้นอ่ะมันจะมีกระชอดเท้านะบอลจะไม่ติดเท้าผู้รับเลยคนที่รับบอลนะตอนนี้ติดเท้าดีมากนะครับใครที่แบบเล่นสายแทงทะลุสายส่งบอลสายต่อบอลนะภาคแพทเนี่ยผมมองว่าจะเดือดจัดเลย บอลติดเท้ามากผมส่งแรงแค่ไหนก็ติดเท้านะดูดิ ไม่กระชอดเลยแทบจะกระชอดน้อยมากอ่ะ ใช้ได้เลยนะผมมองว่าแพทนี้โอเคเลยอ่ะ ไม่น่าเกลียดอ่ะนะครับดูแต่เนี่ยที่ผมบอกเห็นป่ะหัวเหลืองแล้ว60กว่านาทีหัวเหลืองแล้วนะครับก็จะปรับให้ตัว สำรองมีบทบาทมากขึ้นดูดิทิ่มทะลุเลยเห็นป่ะ เห็นไหม ใครที่เล่นสายทิ่มทะลุว่าแพทเนี่ยจะได้เปรียบ นะครับได้เปรียบแน่นอนนะครับบอกเลย นะแต่ก็จะไม่ถูกใจสายเปิดหม่งนิดนึงนะครับแต่ก็ปรับเปลี่ยนกันได้ดูทิ่มทะลุแบบ ลูกมันติดเท้าดีอ่ะนะครับผมมองว่าภาคเนี่ย smooth แล้วก็สมดุลดีมากนะที่ผมลองมาหลายๆเกมเนี่ยนะครับดูดินะครับส่งบอลติดเท้าดีนะครับ เนี่ยหัวเหลืองและอองลีเห็นปะนะครับบทบาทตัวสำรองสำคัญแล้วนะครับซึ่งมันก็ดีแล้วเกมจริงๆมันควรต้องเป็นอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าวิ่ง120นาที4ดาวยังหัวไม่เหลืองเลยผมมองว่าไม่ดีแล้วก็ไอ้มุมมองอันเนี้ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับผมลองปรับให้ดูว่ามันมีว่าผมก็ไม่เคยปรับไงนะครับก็เลยลองปรับให้ดูว่ามุมมองการเล่นเนี่ยมันมีฉากนี้หรือเปล่าก็เลยเนี่ยให้เปิดให้ดูนะครับ ว่าได้ไหมนะลอง3ดูนี่3ก็จะเป็นที่เราเล่นนะครับแล้วก็4ดูเลย ไม่มั่นใจนะวันนี้ปรับไหมนะครับถือว่ารอบนี้เกมปรับใหญ่อยู่นะ นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็เนี่ยก็จะเป็นพวก skill อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ปรับสมดุล ใน head to head ว่ามันมีอะไรมากอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ผมมองว่าภาคเนี้ยน่าเล่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่แบบ เบื่อกับอะไรอย่างนี้นะ ผมมองว่าตอนนี้น่ากลับมาเล่นมากนะครับ ลองดูนะครับเนี่ยหัวเหลืองและซาร่าไวจัดนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับ นะครับในโหมด head to head นะครับ ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็สรุปได้เลยนะครับว่าเกมเนี่ยปรับไปในทิศทางที่ดีขึ้น น่าเล่นมากขึ้นนะ หลายๆอย่างเนี่ยผมมองว่าโอเคเลยนะครับ อาจจะไม่ถูกใจบางคนนะครับ แต่ก็อาจจะถูกใจอีกหลายคนนะ ซึ่งผมก็ถูกใจมากนะครับ ในรอบนี้ที่ปรับมาแบบใหญ่เลยนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ มีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ถ้าชื่นชอบกันก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ